เดี๋ยวจะพามาดูการขยายพันธุ์อะโวคาโดนะครับ อันนี้ยอดพันธุ์ที่ได้มาแล้วมาเสียบต้นพันธุ์ที่เราปลูกไว้ พอโตขึ้นเสร็จแล้วเราเอาพันธุ์ดีมาเสียบขยายพันธุ์นะครับ พอขยายพันธุ์เสร็จ พอกิ่งมันโต เราจะย้ายต้นเนี้ยไปปลูกที่อื่น เพราะว่าตรงเนี้ยมันอยู่ใต้ต้นลิ้นจี่นะครับ ก็จะย้ายไปที่อื่นแล้ว ก็ ผมก็ เพาะเมล็ดมันในกระถางนะครับ แล้วก็ พอมันโตขึ้นเราก็ เอาต้นเล็กเนี่ย แม้สองต้นนะครับ ผมเพาะ2 เม็ด เพราะว่าต้นกิ่งเนี่ยมันกิ่งใหญ่นะครับ ก็ เอาใช้2ต้น แล้วก็ เสียบทาบตรงเนี้ย เนี่ยเห็นไหมแผลติดละนี่ติด พอ หลังจากนั้นปุ๊บเราก็จะตัดตรงนี้ แต่ตอนนี้ที่ผมยังไม่ตัดเพราะว่า ผมนะ ทาบข้างบนอีก ตรงนี้ครับเนี่ยไอ้เพิ่งทาบ ตรงนี้เพิ่งทาบ เพราะฉะนั้นเราจะให้ต้นใหญ่เนี่ยมันเลี้ยงให้ดูดอาหารมาเลี้ยงตรงนี้ก่อนนะครับ รอแผลตรงเนี้ย รอแผลอีกสองต้นเนี้ยให้มันติดก่อน นะให้มันติดเสร็จแล้วเพื่อเราจะได้ตัดตรงนี้ออกไปเป็นอีก2ต้น แยกอีก2ต้น เพื่อ ลดการดูดอาหาร มากเกินไป เพราะเราใช้ ต้นเล็ก2ต้นใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเราตัดออกไปปุ๊บเนี่ยการดูดอาหารการปรุงอาหารเนี่ย การคายน้ำมันก็จะน้อยลง ครับ นี่คือการ ขยายแบบ ทาบกิ่งนะครับ แล้วไปดูอีกการเสียบยอดอีกนะ อันนี้ ใช้เสียบยอดครับเราใช้เม็ดปลูกในกระถาง6 นิ้ว ใช้เม็ดเพาะ พอต้นได้ สักขนาดนี้ประมาณครึ่งเซนนะน่าจะราวๆครึ่งเซนนะแล้วก็มาตัด เสร็จแล้วก็ไปตัดยอดพันธุ์ดีมาเสียบ แล้วก็ใช้ เทปพันป้องกันการคายน้ำ ถ้าเกิดเราไม่พันปุ๊บเนี่ยมันก็จะแห้งตาย แล้วก็พันนะครับ อันนี้ผ่านมาได้ เกือบเดือนแล้วนะครับ เพราะว่าผมทำเนี่ยวันที่17เดือนที่แล้ว นะครับ ตอนนี้รอให้ยอดอ่อนเนี่ยมันแตกแล้วดันพลาสติกขึ้นมาเนี่ยนะครับ เราถึงจะเอาพลาสติกออกได้ นะครับนี่มันก็กำลังจะแตกยอดแล้วครับนี่ นั่นเนี่ย พอมันดันออกมาหน่อยหนึ่งพอเรารู้ว่ามันเริ่มจะติดแล้วเราก็จะ ดึงออกนะครับรื้อออกนะครับ เพื่อที่จะให้มัน ได้ มาต่อนะครับ อันนี้เป็นการเสียบยอดเนาะ เนี่ยมันกำลังจะดันออกมา อันนี้อีกสัก อาทิตย์สองอาทิตย์นี่ก็จะได้เอาไอ้พลาสติกออกแล้วนะครับ รอดูก็ดูว่าแผลมันติดสนิทหรือยังนะครับ ถ้าติดสนิทก็ โอเคนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับในยอดกำลังจะดันออกมา เดี๋ยวอีกสัก อาทิตย์หนึ่งเนี่ย น่าจะอาทิตย์ราวๆอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยผมก็จะเอา เลื่อยพลาสติกออกแล้วนะครับ เริ่มจะติดแล้วนะครับ หลายต้นแล้วนะครับ นี่ฮะมียอดเริ่มจะดันออกมาแล้วนะครับ เราจะค่อยๆรื้อพลาสติกออกนะครับ ตรงนี้ก็จะยังไม่เอาออก ให้มันรัดไว้อย่างนี้ก่อนนะครับจะเอาออกเฉพาะตรงที่ยอดมันเนี่ย ยอดมันเนี่ยให้ยอดให้มันได้ แตกยอดอ่อนให้มันดันขึ้นมาได้สะดวกนะไอ้ตรงนี้ก็รอแผลให้มันติดสนิทเสร็จแล้วหลังจากนั้นเราถึงจะเอาออกนะครับ อันนี้ผมก็ทำไว้ประมาณสัก10 กว่าต้นเนาะ นี่คือขยายพันธุ์อะโวคาโด พันธุ์ดีนะครับ แต่ผมก็ยังไม่รู้ว่ามันพันธุ์อะไร เพราะว่าเพื่อนส่งมาให้มันหลายพันธุ์ มันจะมีทั้งบูธ7มีทั้ง 403 อะไรเวียดนามอะไรพวกนี้ครับ ลูกยาวๆครับ อะไรพวกนี้ ครับ ก็มีประมาณสัก 3-4 สายพันธุ์นะทีนี้ เพราะเราไม่เห็นลูกมัน เราเห็นแต่ยอดมันนะครับ ผมก็เอามาทาบต้นใหญ่ไว้ พอมันแตก เป็นพุ่มใหญ่ๆ ผมก็จะตัดยอดอ่อนมันนะครับ ตัดยอดเล็กมันมาเสียบอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะขยายพันธุ์นะครับ โอเคครับ สำหรับ การขยายพันธุ์อะโวคาโดก็มีเท่านี้ครับ สวัสดีครับ